เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
แต่ถ้าหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่มาอัปเดตซีรีส์หน่อยว่าตอนนี้ซีรีส์เรื่องไหนน่าดูมาก
อืม
บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่ามีซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเรื่อง ปล่อยไปเมื่อวันที่ หก สิงหาคมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ค่ะ
และก็ต้องบอกกระแสการตอบรับดีมากๆสำหรับละครเรื่อง Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กัน
อืม
ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมครับปล่อยมาเนี่ยนะปล่อยภาพโปรโมทมาหลายๆคนพูดถึงเยอะมากๆ เพราะเขามีแฟนคลับอยู่แล้ว
อ่ะ
น้องจากับน้องเฟิร์ส น้องจาพัชระสวนศรีนะ รับบทเป็นน้องเลโอ น้องเฟิร์สฉลองรัตน์นอบสำโรงค่ะ รับบทเป็นเฟียส ในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาได้นักเขียนคนเก่ง
อืม
คนประพันธ์เนี่ยนะ คุณเมย์อรวรรณค่ะ ผลงานการเขียนซีรีส์วายที่คุ้นเคยกันอย่างมากเลย
ค่ะ
จำได้ไหมคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเนี่ย บังเอิญรักบา Love by Change Series และทานไทย
อืม
The Series เกียรติรักมันนัก เกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆสองซีรีส์นี้แจ้งเกิดนักประพันธ์ แจ้งเกิดคนเขียนบท และคนเขียนบทมาเขียนให้ซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ
Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กันคุณผู้ชม ถือว่าเรื่องราวกลมกล่อมมากๆ เดี๋ยวจะอ่านเรื่องย่อให้ฟัง สิบแปด หน้าคุณผู้ชม
เดี๋ยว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 
อ่ะ ไม่ได้หรอ
ขอกระชับกว่านี้นิดนิดนึงนิดนึง
กระชับใช่ไหม หนุ่มรัฐศาสตร์
อืม
นักบาสเกตบอล
อ่า
คบหาดูใจกับหนุ่มจิตรกรรม
อุ้ยโรแมนติกจังหนุ่มนักบาส
เอ อ แต่เขาบอกแบบนี้ว่า คือมีปากมีเสียงกัน
มีปากมีเสียงแบบนี้เหรอ
มีปากมีเสียงกัน ไม่เข้าใจกัน อะไรประมาณแบบนี้คุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วเรื่องราวมันลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้น สลับขั้วถั่วตัดมากกว่านั้น น้องเลโอกับน้องเฟียสไม่ธรรมดา
อืม
ในเรื่องนะคุณผู้ชม เพราะว่าการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยน้องจากับน้องเฟิร์สเนี่ยถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีมากๆ การเดินเรื่องค่ะไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
เป็นการเดินเรื่องแบบเด็กสมัยใหม่นะคุณผู้ชม เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันมีเงื่อนงำหลายอย่าง เขาบอกว่าตัวเฟียสเองเนี่ยก็ไม่อยากเก็บงำความรู้สึกที่มีมาตลอดอีกแล้ว แต่เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟน แล้วจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้เขาเนี่ยนะทำตัวไม่ถูก แล้วไหนจะเลโอที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่หมายปองแค่โอ๊ยอ่านแค่นี้ดิฉันก็ฟินแล้วอีกสิบแปดหน้าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปหาอ่านกันเอาเองเรื่องย่อแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะบอกว่าพี่เล็กซี่พี่ตั้งโอ
จ๋า
อ่านเรื่องย่อไม่ทันขอดูได้ไหม
ทำไงดีเออไปดูดีกว่า
อ่ะไปดูได้เลยคุณผู้ชมค่ะทุกวันศุกร์ช่วงเวลาอาจจะดึกนิดนึงนะสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
อืม
ที่ ไลน์ ที วี ออกอากาศตอนแรกก็คือวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
น่าดูเนาะ
น่าดูเนี่ยดูสิละมุนจังเลยอ่ะแม่โอ้ยส่วนละอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริง อุ้ยอันนี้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 ฟินนะ
นี่อันนี้ภาพสวยภาพสวย
เออ นี่เดี๋ยวนี้ยังกลายเป็นแบบนั่งเรือไปกับพวกน้องๆด้วยอ่ะ
ไปเนาะแจวเรือ
ไปด้วยใช่แจวเรือกับน้องๆด้วยคืออยากให้เขาถึงฝั่งมากๆเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องจาน้องเฟิร์สจ้า
เออลงเรือปะ